สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ประจำวันอาทิตย์นะคะ ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ เช้าวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง หกไม้เท้า หกไม้เท้าหมายถึงการได้รับข่าวดี การเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ หรือหน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ ในช่วงนี้นะ หกไม้เท้านี่ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ แต่ก็อย่าช้าอย่าเอื่อยอย่าเฉื่อยจนเกินไปนะคะ หกไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับราชการนะคะนะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเรียน การสอบแข่งขัน การบรรจุงานอยู่นั่นเองนะคะ สี่เหรียญนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ต้องรอบคอบนะคะนะ เรียกว่าต้องเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ บางคนมีดวงของการลงทุนนะคะนะ การได้รับข่าวดีนะคะ หรือนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์นะคะ การงานวันนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะนะ การซื้อทองนะคะ เพื่อที่จะเก็งกำไรก็ได้ด้วยนะ และใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ ชาววันอาทิตย์จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะนะ รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ การเงินช่วงนี้ชาววันอาทิตย์นะ เรียกว่าสี่เหรียญนี่ทั้งรักทั้งหวงแหนเทิดทูนเลยทีเดียวนะคะนะ เรียกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าที่จะลงทุนอะไรง่ายๆนะคะ หรือถ้าหรือถ้าชาววันอาทิตย์จะลงทุนทำอะไรเนี่ย หมอฟ้ามองว่าชาววันอาทิตย์ต้องต้องเล็งเห็นแล้วละว่ามันมีในเรื่องของผลกำไรที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่อาจจะมีบ้างเนาะรักมากไปหึงมากไปนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะบทสรุปของไพ่นะคะ อัศวินไม้เท้าเนี่ยขับเคลื่อนเคลื่อนที่อยู่ตลอดนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะ ชีวิตเดินทางตลอดนะคะ ไปนู่นมานี่นะคะ บางคนทำงานเป็นเซลล์นะคะนะ บางคนเดินทางไปติดต่องานประสานงานนะคะนะ หรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนั่นเองนะคะ อ่า ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหก มีเลขสี่ มีเลขหก และเลขหกนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง วันจันทร์ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญเนี่ยเรียกว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แต่ก็หมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่นะ ราชินีเหรียญเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารนะคะนะเอ่อเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการทำงานเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารก็ได้ด้วยนะ ราชินีเหรียญค้าขายเนี่ยเรียกว่ายังมีผลผลิตผลกำไรที่ดีนะคะสองไม้เท้านะคะ เรียกว่างานการตลาดได้นะสองไม้เท้ากับราชินีเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานการตลาด งานติดต่องานเจรจานะคะ ค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะ ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะนะ หรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของงาน ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่กำลังมองในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมนะคะ ก็เรียกว่าจะมีเข้ามานะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะ ชาววันจันทร์นะมีความดวงดีมีความโชคดีเกิดขึ้น มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ หรือบางคนมีดวงของการได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคนรักนะคะหนึ่งเหรียญเป็นไพ่ของการเงินที่ดีนะคะ ความดวงดีความโชคดีโชคลาภลอยนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะนะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะ การซื้อทองมาเก็งกำไรนะคะนะ หรือบางคนอาจจะมีโชคนะคะ แบบรายวันก็ได้ด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นการเงินวันนี้เรียกว่าชาววันจันทร์นะรับทรัพย์รับโชคดวงดีดวงเฮงดวงปังกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ชาววันจันทร์ไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะคะ เรียกว่าหาความมั่นคงให้กับตัวเองหาอนาคตที่ดีให้กับตัวเองมากกว่านั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ช่วงนี้นะ มองในเรื่องของอนาคตมากกว่าค่ะนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์นะคะนะ อาจจะมีบ้างนะ นอนไม่ค่อยจะหลับช่วงนี้นะคะนะ นอนดึกดึกดื่นดื่นชาววันจันทร์มักจะอยู่ในสภาวะเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้า โรคส่วนตัวสูงนะคะนะออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้นะคะ ชาววันจันทร์ต้องระมัดระวังเนาะ เพราะเรียกว่าชาววันจันทร์เป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก มักจะกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือว่ายังมาไม่ถึงนะคะนะ The Moon เนี่ยมันเป็นผลดีสำหรับคนที่ทำงานกลางคืนนะทำงานกลางคืน คนกลางคืนค้าขายช่วงค่ำๆช่วงกลางคืนนะคะ เรียกว่าจะส่งผลดีนะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับงานกลางคืนเนี่ย The Moon ต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะฟุ้งซ่านนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากความฝันนะ หรือตัวเลขจากโลกออนไลน์นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง มีเลขหนึ่ง และเลขแปดนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าชาววันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันอังคารหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ รวมถึงหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ของความดวงดีความโชคดี มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ ในวันนี้ สิบไม้เท้างานเยอะงานหนักงานมากนะคะนะใครที่ประกอบธุรกิจเองมีกิจการเองออเดอร์เยอะออเดอร์จะปังนะคะสิบไม้เท้าขึ้นมานะคะ ส่วนใครที่ทำงานนะคะในในในส่วนของบริษัทนะคะนะก็เรียกว่างานเยอะนะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะต้องเคลียร์ต้องสะสางต้องจัดการนะคะบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะแปดไม้เท้าเห็นไหมเรียกว่าวันนี้นะคะจัดการวางแผนระเบียบในเรื่องของการงานให้ดีนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะนะเรียงลำดับขั้นตอนของแต่ละชิ้นงานของละเอ่อของแต่ละอย่างที่มันมีความสำคัญนะคะนะ เอ่อหรือบางคนนะในวันนี้อาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านกันเลยทีเดียวนะคะส่วนการเงินนะคะเรียกว่าคนวันอังคารหาเงินเก่งการเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะเรียกว่ารายได้มาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะแต่รายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถนะเพราะชาววันอังคารเนี่ยเรียกว่าหนักเอาเบาสู้นะคะนะทำทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะให้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะมาจุนเจือครอบครัวมาดูแลคนที่เรารักนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยหนึ่งถ้วยเป็นความรักที่ดีนะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะนะแต่ก็เรียกว่าไม่ขาดการติดต่อซึ่งกันและกันนะคะหนึ่งถ้วยเป็นความรักที่ดีค่ะส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้พบรักนะคะกับคนในที่ทำงานนะคะนะอาจจะไปแอบปิ๊งปังถูกอกถูกใจนะคะสุขภาพชาววันอังคารมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ Wheel of Fortune นะ Wheel of Fortune เนี่ยเรียกว่าจะมีความดวงดีมีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะนะ Wheel of Fortune เป็นกงล้อสมบัตินะคะเรียกว่าจะหมุนสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีโชคลาภเข้ามานะคะบางคนจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการต่อเติมการซ่อมแซมการขยับขยายนะคะหรือบางคนนะคะนะเรียกว่าเป็นเสือนอนกินนะอาจจะมีในเรื่องของห้องพักอพาร์ตเมนต์ห้องเช่านั่นเองนะคะนะ Wheel of Fortune เนี่ยบางคนอาจจะซื้อที่ว่างเปล่าเนาะเพื่อที่จะเตรียมนะคะเตรียมปลูกบ้านเตรียมสร้างบ้านเตรียมทำห้องพักเตรียมทำหอพักคอนโดอะไรพวกนี้นะคะนะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีค้าขายนะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะในโลกออนไลน์เนาะรวมถึงตัวเรานะคะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะพัฒนาความสามารถของตัวเองด้วยนะคะ อามาดูนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะชาววันอังคารโชคลาภมีนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากบ้านเลขที่ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขแปดและเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าวันพุธได้ไพ่อะไรห้าเหรียญเลยนะคนวันพุธห้าเหรียญนี้เป็นไพ่ของความอิดโรยความเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างนะคะดูเหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงเอาเสียเลยนะคะชาววันพุธนะแต่สี่ไม้เท้าการงานมั่นคงดีนะคะนะหรือใครบางคนทำงานอยู่กับบ้านนะคะใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศสถานที่ทำงาน work from home นั่นเองนะสี่ไม้เท้าเนี่ยการงานมีความเจริญรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จนะคะนะงานเยอะงานมากนะคะออเดอร์ปังนะคะเก้าดาบนะเครียดนะคะช่วงนี้อึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งมันก็รุมเร้าเข้ามาเหมือนกันนะคะ การงานนะคะ ชาววันพุธดูในเรื่องของตัวเลขเอกสารให้ดีนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ หรือในช่วงนี้นะคะ ชาววันพุธอาจจะต้องเคลียร์ต้องจัดการในเรื่องของเอกสารสะสางนะคะนะในเรื่องของตัวเลขเอกสารสิ่งต่างๆทำให้เกิดความเครียดนิดหนึ่งนะคะ ชาววันพุธนะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคนวันพุธหาเก่ง แต่ก็ใช้เก่งเป็นเงินหมุนมากกว่านะคะ ได้มาจ่ายไปนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ บางครั้งก็อาจจะแบบรายรับไม่ค่อยจะพอกับรายจ่ายสักเท่าไหร่นะคะ มันไม่ค่อยสมดุลกันนะ แต่ก็เอาตัวรอดได้ค่ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะ ความรักเหนื่อยๆอ่ะเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะคะนะมันมันดูเครียดเครียดหงุดหงิดนะ ความรักแต่โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะ แต่ชาววันพุธน่ะนะคะ วันนี้จะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้น พอหงุดหงิดในหลายๆเรื่องนะคะ มันก็จะกระทบมาถึงปัญหาในเรื่องของความรักด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่ายังโสดสนิทนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ เหมือนที่บอกนะ คนวันพุธนะคะ ช่วงนี้อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะต้องนอนพักรักษาตัวนะคะนะล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะ หรือบางคนจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ Chariot นะคะ Chariot เนี่ยมีดวงของการเดินทางการได้รับข่าวดีชีพจรลงเท้านะคะ Chariot นะคะนะเรียกว่าหน้าที่การงานนี้ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะคะ ต้องอดทนนะคะ แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะเพราะไพ่ Chariot เป็นไพ่ของการที่นักรบเนาะนักรบที่ทำศึกและได้รับชัยชนะกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นชาววันพุธนะคะ เรียกว่าความสำเร็จไม่ได้ได้มาด้วยความง่ายดายเลยนะคะ ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะนะเรียกว่าเสียเหงื่อแล้วถึงจะได้ตังค์นะคะ ชาววันพุธนะส่วนใครที่กำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะเนี่ยหมอฟ้ามองว่ารออีกนิดนึงนะคะ ชาววันพุธหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมต่อเติมบ้านนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ หรือเดินทางไปไหนนะคะ ให้ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ระหว่างเดินทางนะคะ จะมีโชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขสี่มีเลขเก้าและเลขเจ็ดนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้างชาววันพฤหัสสองดาบสองดาบวันนี้จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารการเซ็นสัญญานะคะ หรือวันนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ บางอย่างมันดูคาราคาซังดูยืดเยื้อดูมันไม่จบนะ ตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ในวันนี้นะ อัศวินไม้เท้านะคะนะเรียกว่ามีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ หรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาตัวท่านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมถึงนะอัศวินไม้เท้าในช่วงนี้ใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะอยู่ก็ได้นะ ลองดูในเรื่องของเอกสารดีๆนะคะนะมันอาจจะแบบอาจจะต้องมองหาคนค้ำหรือว่าอะไรนะคะ หรือต้องซื้อร่วมนะคะ คิงไม้เท้าการจัดการการวางแผนงานนะคะ การมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์นะคะ ความคิดริเริ่มการเริ่มต้นนะคะ หรือหน้าที่การงานบางอย่างอาจจะต้องรอในเรื่องของการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญา มีข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ ก็เรียกว่าให้เราใช้วินิจวิจารณญาณนะคะ ในในเรื่องของเอกสารสิ่งต่างๆ อ่านให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะคะ งานจะได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามานะ หมอฟ้ามองว่าชาววันพฤหัสนะคะ สามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ไปได้ค่ะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินวันนี้เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเกิดขึ้น มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ แต่บางคนก็เหมือนที่บอกนะ การเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับโทรศัพท์ใหม่นะคะนะ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นะคะ บางคนอาจจะอยากจะได้รถนะ เออ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ สองดาบเนี่ยมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ ความไม่เข้าใจกันปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ หันมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะ เรียกว่ามันจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นความรักที่ดีได้ค่ะส่วนคนโสดนะคะ คนโสดหมอฟ้ามองว่าไม่โสดไม่สนิทนะ อาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ หรืออาจจะไปแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็ได้ด้วยนะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนนะคะสองไม้เท้านะคะ เป็นบทสรุป เพราะฉะนั้นจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะนะ รวมถึงนะคะสองไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ งานออนไลน์ค้าขายในโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะสองไม้เท้าบางคนนะคะ อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ กับบุคคลรอบข้างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสองไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะ เพราะฉะนั้นจะโดดเด่นในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ ตัวเลขจากทะเบียนรถ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสอง มีเลขหก มีเลขหนึ่ง และเลขสองนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะ ชาววันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันศุกร์เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเนี่ยอยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ ช่วงนี้เจ็ดถ้วยงานเยอะนะคะ นะเรียกว่าเหมาะงานเยอะนะคะไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มนะคะ การลงทุนการร่วมหุ้นนะคะ การทำธุรกิจนะคะนะภายในครอบครัว หรืออาจจะมีในเรื่องของการได้รับมรดกนะคะนะการได้รับเรียกว่า ธุรกิจนะคะนะจากจากจากครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้สามถ้วยเนี่ยความสำเร็จความสมหวังนะคะ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะนะเรียกว่าการเงินเนี่ยนะชาววันศุกร์มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่ แต่คนวันศุกร์ใจใหญ่สายเปย์ใช้เงินเก่งนะคะ วันนี้การเงินอาจจะหมดไปกับอาหารของกินน้ำขนมนมเนยนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของงานเฉลิมฉลองนะคะ กับเพื่อนฝูงนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะการต่อเติมการซื้อการติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนั่นเองนะคะการงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่าวันนี้นะประสบผลสำเร็จดีได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะผู้ใหญ่หัวหน้างานเมตตาเอ็นดูดีหรือบางคนอาจจะกำลังมีในเรื่องของความคิดริเริ่มนะคะโปรเจกต์ใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะคะ ความรักนะคะนะเรียกว่าชาววันศุกร์ happy มีความสุขนะเอาใจใส่ดูแลกันดีค่ะในวันนี้นะคะนะเรียกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคบหลายคนนะคบซ้อนคบไว้เผื่อเลือกนะคะนะ สุขภาพชาววันศุกร์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะในช่วงนี้นะรวมถึงไพ่เก้าดาบเนี่ยเป็นความเครียดนะชาววันศุกร์ช่วงนี้นะคะงานเยอะนะคะเรียกว่าบางครั้งนะคะกังวลกระวายใจนะคะกับความรับผิดชอบกับปัญหากับอะไรหลายๆอย่าง ทำให้อาจจะนอนไม่ค่อยจะหลับนะนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีอยู่กับความวิตกกังวลนะคะไม่ว่าจะมีปัญหามีอะไรเข้ามานะคะมองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยนะคะยังมีคนที่เขารักแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำดีๆกับเราได้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะชาววันศุกร์นะตัวเลขจากบ้านเลขที่ค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขเจ็ดมีเลขศูนย์มีเลขสามและเลขเก้านะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะชาววันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างชาววันเสาร์ Wheel of Fortune เลยนะ Wheel of Fortune มีความดวงดีมีความโชคดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะนะหรือว่า Wheel of Fortune เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นจากในหนังสือหนังหาตำรับตำราจากโลกออนไลน์นะคะ Wheel of เป็นอ่า Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเรียกว่าความดวงดีความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการซื้อขายการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนะคะการปลูกการสร้างได้หมดนะคะสี่ดาบนะคะนะเรียกว่ารอเวลารอโอกาสรอจังหวะดีๆนั่นเองนะคะในช่วงนี้นะ Tower นะคะนะต้องระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะทำอะไรต้องรอบคอบนะคะบางคนมีดวงของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะโยกย้ายบ้านนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมต่อเติมบ้านพักนะคะนะต่อเติมกิจการร้านค้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ย Tower ขึ้นมานะเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะทำให้การงานมันหยุดชะงักล่าช้าออกไปนะคะรวมถึงนะคะรอบคอบในเรื่องของตัวเลขด้วยนะตัวเลขเอกสารดูให้ดีนะคะจะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหาบางคนต้องอาจจะต้องแบบนำงานเก่าเนาะขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาสะสางขึ้นมาจัดการขึ้นมาแก้ไขใหม่นะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าการงานค่อนข้างจะยุ่งๆนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคนวันเสาร์นี้เรียกว่ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็จริงแต่จะเป็นในเรื่องของทุกขลาภนะได้มาก้อนใหญ่ก็หมดไปก้อนใหญ่แต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นั่นเองค่ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีปัญหากันโกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันง้อกันบ้างนะคะ อย่างงอนกันนานหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะเอ่อมันจึงจะเป็นความรักที่ดีได้นะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะ อาจจะแอบคบแอบคุยกับใครอยู่นะคะ แล้วมันอาจจะอยู่ในช่วงของสถานะมันยังไม่ชัดเจนนะคะ ไม่รู้ว่าจะจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นแฟนหรือว่าจะเป็นแค่คนรู้ใจนะ สุขภาพนะคะ คนวันเสาร์นะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของท้องลำไส้นะคะ ท้องร่วงท้องเสียปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของมดลูกนะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นต่อมทอนซิล น้ำเหลืองไม่ดี ต่อม อ่า ต่อมไทรอยด์ ต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เรียกว่าดูแลสุขภาพนิดนึงนะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของช่องปากช่องฟัน บางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการผ่าตัด ผ่าตัดเล็กๆ เช่นผ่าตัด เอ่อ ฟันคุดอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะนะ บางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้ชาววันเสาร์นะคะ เก้าไม้เท้าเห็นไหม เก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของงานเยอะ งานยุ่งนะคะนะ มันไม่รู้จะเริ่มต้นทำอะไรก่อนดีนะ งานมันเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันเสาร์จัดการวางแผนนะคะ ในเรื่องของการงานให้ดีนะคะนะ จะได้ไม่เกิดความยุ่งวุ่นวายอีลุงตุงนางเกิดขึ้นนะคะ ชาววันเสาร์วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ หรือตัวเราเองอาจจะต้องนอนพักรักษาตัวนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากคนตายนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์ มีเลขสี่ มีเลขหก และเลขเก้านะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ